หน้าเรามันรับกับจมูกเป็นการตัดสินใจที่ดีมากค่ะ
ของน้องหมิวช่วงสันจมูกก็ถือว่าพอมีบ้างนะคะ แต่ว่า ดูหน้าตรงมันไม่ค่อยเห็น แต่ถ้าหันข้างก็พอมี หน้าตรงไม่ค่อยเห็นเพราะว่าฐานกระดูกมันออกกว้างเนี่ยออกด้านข้างมันก็เลยดูเหมือนเท่ากันหมด แถมตรงปลายเนี่ยที่มันรู้สึกเป็นก้อนด้วยเนาะมันก็เลยแบบโอ้ดูเพลนเท่ากันหมดเลยจมูกเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำให้มันพุ่งมีมิติออกมา
ใช่
ดูคมขึ้นแล้วก็เรียวหุบเข้ามานะคะ แล้วก็มีจุดหนึ่งที่วันนั้นหนูบอกหมอ คือรู้สึกว่าตรงคางมันเด่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวทำมาจะดูสมดุลขึ้น
ค่ะ
คางไม่ได้ดูเด่นเกินแล้วนะคะ ดูรับกันทั้งหน้า จุดสำคัญคือตรงปลายเนาะ ปลายเดิมมันจะค่อนข้างปัดนิดนึงนะคะ อันนี้ยกขึ้นมาในตำแหน่งที่เหมาะสมด้วย ไม่ได้ยกแบบงุ้มหรือเชิดเป็นจมูกหมู ที่น้องหมิวเห็นว่ามันดูเรียวขึ้นเนี่ย เพราะว่าหมอยกตรงปลายตรงนี้ขึ้นมานะคะ ตอนยกปุ๊บดูมีมิติตรงนี้ แล้วก็ปีกหุบเรียวเข้ามา ก็คือจากที่ชมพู่ก็ดูแบบว่าเรียวขึ้น เดี๋ยวรัดแกนไปกว่านี้ก็จะเห็นมิติชัดขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเราดูด้านข้างนะคะ จะชัดมาก ตรงนี้ยกทั้งแนว แล้วก็ปลายเนี่ยยกขึ้นด้วย โอเคเห็นว่ามิติหน้าเปลี่ยน
ไม่อยากแก้แล้ว ถ้าจมูกนี้เป็นจมูกสุดท้ายได้ก็อยากให้มันเป็นค่ะ เพราะว่า เราไม่อยากเจ็บตัวเนาะเราไม่อยากเสียเงินเพิ่ม อะไรที่แบบดีที่สุดเราก็อยากให้มันแบบตั้งแต่ครั้งแรกเลยมากกว่า จมูกทรงชมพู่ค่ะ ปลายมันจะใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยมีดั้งค่ะถ่ายรูปมันก็จะเห็นชัดมากเลยค่ะ ว่ามันตรงเวลายิ้มมันยิ่งจะแบบใหญ่มากตรงปลาย รู้สึกว่าเข้ากับหน้าค่ะ เป็นธรรมชาติ แล้วก็เวลาถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะค่ะ มั่นใจในตัวคุณหมอฝีมือคุณหมอตรงตามที่เราอยากได้ รู้เลยตอนผ่าตัดก็คือคุณหมอใส่ใจมากละเอียดมากค่ะ ก็อยากขอบคุณจริงๆ เพราะว่ารู้สึกว่า มันเปลี่ยนอะไรเราเยอะมากเลยค่ะ รู้สึกว่าการทำสิ่งนี้ก็คือเป็นการตัดสินใจที่ดีมากค่ะ ทำออกมาแล้วมันดีจริง ๆ ค่ะ มีความสุขมากค่ะ